ทางด้านของนักมวยเวียดนามนั้นได้พักไปแล้วครับใช้เวลาแค่สองยก แม่ดูอาการแล้วก็ไม่น่าแล้วครับถ้าบวกกันแบบนี้อ้าวอ้าวเป๋นะครับเจอเข้าไปหมัดตรงครับ โอ้โหต่อย แม่น แหลมแหลมเป็นไม้บรรทัดเลยครับดูครับ โยกไปแยกมาครับทางด้านของฮาราบี้เมาหมัดแล้วครับหน้าแดงกลับแล้ว
แม่ตอนนี้โอมาดิซี่ก็บรรจงต่อยแล้วครับไม่รีบร้อนครับไม่บุมบามเข้าไป แต่อาการไม่ค่อยดีครับโอมาฮาราบี้ยืนหน้าตาแดงก่ำรับอย่างเดียวครับปัดข้วาเลยครับโอ้โหโดนไปเต็มๆครับยังไม่ร่วงครับ
โอ ย
จะมีลูกฮึดไหมครับ
นี่ครับนี่ครับดูอาวุธชาวต่างชาตินะครับหมัดเท้าข้อศอก ต้องบอกว่า เรียนรู้ได้ไม่แพ้คนไทยแล้วครับนาทีนี้ ทักษะการใช้กำปั้นนี่แน่นอนครับชาวต่างชาติเน้นนะครับ จิ้มหนึ่งสองเข้าไป
โอ้โหดูครับสวมหัวใจสิงห์ยืนแรกเลยครับทางด้านของโอมาดริซี่ครับเริ่มจะมาแล้วครับแข้งขวา โอ้โหทนได้ครับเจอไปหลายหมัดครับ
อื
ต้องดูครับทางด้านฮาราบี้นี่เร่งเยอะแล้วจะเป็นยังไง
มเอาครับ เริ่มจะมาแล้วครับฮาราบี้ฟื้นแล้ว ดิซี่ยังไงครับยังสบายสบายอยู่นะครับ ซ้ายกระแทกแล้วเติมด้วยขวา ซ้ายตั้งศอกแล้วเติมด้วยขวาครับมาเป็นชุดอีกแล้ว มายืนในขาสั่นเป็นเลขแปดไปแล้วครับฮาราบี้
อ้าวขยับเข้าไปครับจะออกไม่ออกครับโอมาฮาราบี้โอมาดริซี่นี่ตาจ้องเขม็งนะครับหมัดยาวๆมาเลยครับหมัดขวาโอ้โหแข้งซ้ายก็เตะสวยครับซ้ายสูงไปแล้วครับมีสิทธิ์จะโดนก้านคอเอามาแล้วครับโอ้โหกดหมัดขวาครับ
โอ้ยโดนตบขวาเขาเต็มๆตบขวาเลยโอ้
โอ้โหร่วงครับร่วงครับร่วงแล้ว
เยี่ยมยอดครับพี่ตู่พงศักดิ์เป็นละม่อมเซฟศีรษะครับเอาครับนับแปดครับรีบลุกการประสานความลงตัวนั้นยังไม่ยังไม่คืนตัวนะครับ
โอ้บริเวณคิ้วขวานี่แตกด้วยนะครับคิ้วขวานี่มีแผลแตกด้วย
ไหวไม่ไหวครับ โอ้ยเมาไปมามายังเอียงอยู่ยังเมาอยู่นะครับ เอาครับยังให้โอกาสแต่ว่าโยกแยกโอ้ไม่รอดครับไม่รอดครับเรียบร้อยครับโอ้โห super save ครับพงศักดิ์เป็นละม่อมเรียบร้อยอีกคู่นะครับ
เอายังไงล่ะครับโอ้โหคู่ชิงชนะเลิศนี่
โอ้โห
น็อกยกสองคนหนึ่งน็อกยกแรกคนหนึ่งครับวันนี้คู่ชิงไม่น่าจะครบยกครับนี่ครับก้มกราบ เพื่อนเลยนะครับทางด้านของโอมาดริซี่ครับ
โอ้โห เป็นภาพที่สวยงามสุดยอดทั้งเกมการต่อสู้และ กริยามารยาทบนเวทีครับนี่คือสปิริตของนักมวยครับ สุดยอดจริงๆครับ นี่คือความมันความสนุกทางช่องแปดโอ้โหเราไม่คุ้นกับทางด้านของคริสซี่นะครับโอ้ฮาราบี้นี่เราเห็นหน้านะครับแต่ดูอาวุธครับนี่ครับดู super save ครับพี่ตู่ นี่ครับศีรษะไม่ฟาดพื้นเลยครับสุดยอดมากครับ ทั้งเกมการต่อสู้ทั้งการเซฟของกรรมการดูครับโอ้โหนี่ครับ สวยงามครับช็อตนี้ นี่นับแรกครับแล้วดูครับช็อตสองมาเลยครับวินาทีทองครับ พุ่งเข้าไปเซฟนักมวยครับโอ้โหดูครับ ต้องปรบมือดังๆให้กับ